FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาออกมาวัดมาพ่ออานพอดีแล้วค่ะเด้อ FC บางท่านบางคนมันก็อยากให้นนทิยาถามให้ว่าพ่ออานนั้น เพิ่นฝันว่าคนมายิงเพิ่นอยู่บ้านเลขที่อันใดนะคะอยากรู้ว่าบ้านเลขที่เพิ่นนะคะหรือว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นมีเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่นะคะเขาไปฟังนำกันเลยค่ะ พ่อใหญ่อัน FC ให้มาตามโค้งสุดท้ายแล้วที่พ่อใหญ่ฝันว่าเขาเจ้าไปยิงพ่อใหญ่อยู่บ้านพ่อใหญ่น่ะบ้านเลขที่อันใดค่ะ
ที่บ้านก็ที่
เดี๋ยว
เอาโค้งสุดท้ายเลย มีตัวใดป้อมลงรถเด้อ ไงเอ้ย
เพิ่นว่าอันก็บ่ถามว่าพ่ออ่านน่ะฝันว่ามีคนมายิง
ได้ตัวใดดีๆเด็ดๆ
อันบ้านเลขที่พ่ออ่านตัวใดหยังสินะอยากให้หลานมาถามอยากให้นนทิยามาถาม
อ๋อ บ้านเลขที่ 6บ้านเลขที่6ตัวเดียว
6ตัวเดียว บ้านเลขที่ 6 ตัวเดียว
บ้านเลขที่ 6ตัวเดียว
หลังจากนั้นพ่อใหญ่ฝันดีบ่
บ่แต่
พ่ออ่าน โค้งสุดท้าย บ้านเลขที่6หมู่3บ่พ่อใหญ่
บ้านเลขที่6หมู่3
จะเป็น
บ้านเลขที่6
บ้านเลขที่ 06เนาะ06หมู่3
หมู่ที่3
หมู่3
หมู่3พ่อใหญ่ถือยิงพ่อใหญ่อายุ73บ่
อยู่13
อายุ73ปี
อายุ73แล้วตัวเลขพ่อใหญ่นั่นเปลี่ยนแปลงบ่ อันที่ว่าพ่อใหญ่ให้ล้านลง
โอ้ บ่เปลี่ยนแปลง
ก็ยืนยันว่าซุ่มนั่นมันบ่ค่ะ
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลง
คันบ่เปลี่ยนแปลงเอามายืนยันไหมกันนะ
บ่เปลี่ยนแปลง
เอาตัวเลขของคุณตาเพิ่นมายืนยัน เพราะว่าบางเทื่อพี่น้อง
บางคนก็บ่เห็นเนาะ
ก็บ่เห็น บางท่านบางคนก็อาจสิบ่ทันได้เห็นนะครับคลิปที่ผ่านไปแล้วนะครับคลิปก่อน นะครับ เอาเดี๋ยวให้นนทิยาเอา
นะคะ
แนวทางมาพี่น้องได้รับชมอีกรอบนึงนะครับตัวเลขที่คุณตาเพิ่นได้ให้ไปแล้วนะครับตัวเลขโชคลาภ
อันนี้คลิปแรกเด้อค่ะเด้อโค้งแรกที่นนทิยามาตามพออ่าน เลขสูตรคำนวณเพิ่นมันจะมี715 571 150เลข2ตัวเพิ่นให้1550 3071ตัวเน้นคือ30ที่นนทิยาวงไว้นะคะแล้วอีกฝั่งนี่พออ่านเพิ่นฝันว่าเขาเจ้าเอาปืนมายิงเพิ่นอยู่บ้านบ้านเลข ยิงเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นให้ตะคลิปนั้นเพิ่นให้อายุนะคะอายุ73ปีแต่ว่าปืนที่ยิงน่ะปืน.38นะคะ เพิ่นก็เลยลงให้ว่าความฝันมี73กับ38อีกฝั่งหนึ่งน่ะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ บางคนอาจจะบ่เห็นคลิปนี้นะคะ
คลิปนี้แอดมิน ปล่อยสาธารณะไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องบางท่านบางคนอาจจะทันได้เห็นเนาะนนทิยาเนาะ
บ่เห็นค่ะ
ก็เลยแอดมินก็เลยเอามาย้ำให้พี่น้องอีกเทื่อนึง
เพิ่นก็โทรมาถามว่าพ่ออานคือบ่เห็นลงคลิปโอ้ยลงไปแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่น
บางท่านก็ว่าบ่เห็นนั่นแหละก็อยากย้ำอีก
<laughs> ก็เลยมานำหาพ่อใหญ่ใหม่
เพิ่นหาบ่พอ
บางคนก็ถามบ้านเลขที่
ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขที่
ที่หก คือละ
คุณพ่อเพิ่นได้นั่นเนาะ
อายุ 73
เพิ่นได้ ไปแล้วนะครับ
ปืน.38บัดนี้โค้งสุดท้ายเด้อบัดนี้
โค้งสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับบ้านเลขที่และก็อายุของเพิ่น นะครับ
โค้งสุดท้ายนี่จะเป็นบ้านเลขที่6ตัวเดียวมันพ่อใหญ่
หกตัวเดียว
6ตัวเดียวถ้าน้ำหนามันจะเป็น06เนาะ อายุกับ73บ้านเลขที่ นะคะ โค้งสุดท้ายนี่พ่อใหญ่เพิ่นก็ว่าบ้านเลขที่6ตัวเดียวก็เป็น06หมู่3นะคะอายุพ่อใหญ่ก็73ใกล้มือมาพ่อใหญ่ฝันบ่
บ่ฝันจักเลย
เลขเขาบ่เขาพ่อใหญ่ก็บ่เคยฝันมันบ่ค่ะทางที่ผ่านมาที่4งวดซ้อนนี่
บอก กันฝันมาแล้วก็ผ่านไปเลย อันใดก็ผ่านไปเลยเขาคือเก่า
เขาคือเก่ามันบ่ 4งวดซ้อนก็บ่ฝัน
คันฝันก็คือฝันได้ตัวเลขแล้วก็แล้วไปเลยแม่นบ่ครับ
แล้วไปเลยบ่ฝัน
อ๋อ
นะคะ
บ่ที่บ่ตามยังเลยบ่ฝันอันแนวอื่นมาเลย
สำหรับบ้านเลขที่ของนั่น คุณพ่ออ่านนะครับก็บ่ได้ไปตรงกับเลขคำนวณเพิ่นนะครับเด้อบ่ตรงกันนะครับแต่ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมดนะครับ อาจสิออกเป็นคู่6006ก็ได้เด้ หรือจะเป็น 7337 ก็ได้นะครับ
มันออกได้หลายรางวัลเนาะ
มีหลายรางวัลเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นอยากรู้เนาะว่าบ้านเลขที่อันใดก็บ่ถามมาซั่น
ครับ บางเทื่อบางทีก็ในตัวของ
มันมีคนถามอีกอยู่ว่าพศเกิดไหมพ่อใหญ่
ว่างเลย โอ้พศเกิด
พศเกิดพศหยัง
พ.ศ. 2492
นะ
2พศ
2492บ่
2492
2492
2492
โอ้ยมักแต่ตัวท้าย3ตัวนั่นแล้วเดี๋ยวนี้
นี่เด้อค่ะเด้อพศเกิดเอาละเอียดยิบเลยบาดนี้พศเกิด2492นะคะอายุ73ปีบ้านเลขที่6หมู่3นะคะบ้านเลขที่06หมู่3นะคะ0492นะคะพศเกิดเพิ่นถามให้หมดแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้
กันว่าตัวนี้ บ่แน่เด้อครับเด้อ24อาจจะมาบน92อาจจะมาล่าง 2492นะครับ เป็นพศเกิดของ
พออ่านเพิ่น
พ่ออ่านเนาะครับเนาะ
เลขเพิ่นเข่า4งวดซ้อนนะเด้อค่ะเด้องวดนี้เป็นงวดที่5นะคะ จะเข่าหรือจะใกล้เคียงเราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันแต่ว่านนทิยาเอามาออกซื้อออกช่องเป็นเข่า2งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่3นะคะแต่ว่าโตเพิ่นเองนะ
ครับ
เข่า4งวดซ้อนนะคะ ทั้งบางครั้งกับเขาสามตัวโต๊ดบางครั้งกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อาจจะเป็น โชคลาภทั้ง เลข3ตัว2ตัวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้คุณพ่อเพิ่นก็มีโชคตลอดเลขเพิ่นเข้าตลอดนะครับเอากลับไปพิจารณาเบิ่งนะครับเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภตัวเลข
พ่อใหญ่เพิ่นว่า ปีกายนี่ฝันว่าเขาเจ้ามานำขามันก็ออกอายุพ่อใหญ่72มันบ่ค่ะค่ะนุ่น
72
ออกอายุ72เนาะปีนี้ก็ฝันว่าเขาเจ้ามานำยิง
เจ้ายิงแล้วยิงเลยว่ามันตายได้ไปแล้ว ยิงเส้นแรกก็ ว่าเขาก็ว่าตายปันนี้มายิงอีกเส้นสอง
ยิงก็บ่ตาย
ว่าตาย มายิงอีกเส้นสามปืนบ่ออกเลย
ปืนบ่ออกปืนด้านบ่ค่ะ
ปืนด้าน
มันคือสิไปเกี่ยวกับศาสตร์
มันจับข้อเสือมันได้ยิงลูกยิงจับข้อเสือมันยิง
อ๋อ
เลยว่ายิงใส่ข้อที่บ่ตายหรอกต้องยิงใส่หมองหัวใจยังตายบอกมันน่ะนะ ปืนสั้น มันยิง
ปืน.38ปืนสั้น ปีกายพ่อใหญ่กับฝันแบบนี้ช่วงที่มันออก72สองรอบ
ชุดนั้นเขาฟันน้ำขา
เขานำขา
สองรอบสองเชือ
มันบ่ได้ออกพ.ศ.เกิดมันออกอายุ
มันเลยมาออกอายุ 72
ออก 72บัดปีนี้อายุ73ก็สิมีส่ำนี้ตัวเนาะ
พศเกิด
นะคะ
2492นะครับ เต้าก็น่าสนใจอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
92
นะคะตามโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
2492ก็น่าสนใจนะครับ งวดก่อนออกอายุเพิ่น72ปีนะครับตกมาปีนี้อาจสิออกพศเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าตัวใดก็คือไปหมดเนาะลุงเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
หรือสิออกบ้านเลขที่
บ่เว้าหลายตัวให้
เอามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันแม่นอยู่
อันนี้ก็เว้ากันไปนะครับมันเว้ากันได้นะครับอันมันก็ขึ้นอยู่กับดวง
มันออกได้หลายรางวัลเนาะเพื่อออก3 ตัวหน้า3ตัวท้าย
นะครับ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเขา
นะคะตามให้แล้วนะคะโค้งสุดท้ายของพ่ออ่าน จดไว้แคปหน้าจอไว้ เปรียบเทียบกับหลายๆสำนัก เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อพ่ออ่านเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่วัดเนี่ยค่ะเพิ่นเป็นคนเว้าเสียงเบานะคะเสียงบ่ค่อยชัด บ่ค่อยดังนะคะ เลขเพิ่นก็ให้เที่ยเดียวจบเด้ออันนี้มาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้บ้านเลขที่06หมู่3อายุ73ปีพ.ศ.เกิด2492นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะลุงเฮงเว้าไม่ค่อยเมื่อยแล้ว
ครับทางช่องของเขาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวมีหลุดมีเข้าได้ตลอดนะครับ สำหรับช่องของเขาก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวพี่น้องนะครับเงินทองของหายากเด้อพี่น้องเด้อนะครับพิจารณาให้ดีวิเคราะห์ให้ดีก่อนสิควักออกมาก่อนสิคิดลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เด้อนะครับ ใส่วิจารณญาณให้ดีอัน เรื่องแนวโมนี่นะครับก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะครับ ของแต่ละท่านแต่ละคนดวงคนเราไม่เท่ากันแต่ละวันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ท่านอาจจะโชคดีมื้อหน้าท่านอาจจะบ่โชคดี หรือว่ามื้อนี้ท่านโชคบ่ดีเมื่อวันที่2พฤษภาคม2565ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดี อาจจะเป็นเศรษฐีในพริบตาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาตัวเลขของคุณพ่ออ่านไปพิจารณาเบิ่งนะครับขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชม จงสุขีสุขขังสตังล้นถงล้นไทยสุขุสุขคนเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีพยานอันตรายโรคภัยจะได้มาเบียดเบียนขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้ถูกหวยน้ำกันเมื่อสุขุสุขคนนะครับ เด้อเดี๋ยวพ่อๆกันในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่ออ่านหลายๆด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อใหญ่ขอบคุณค่ะที่ให้แนวทางลูกหลานนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
ที่มาให้แนวทางกับลูกหลานนะครับขอให้อยู่มั่นวันนี้ครับ
มีโชค
ค่
สวัสดีครับสวัสดี
มีลาภ
ะ
ครับ
เด้อครับ